ช่วงเช้านี่ไปบรรยายที่คณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับให้กับอาจารย์ชัยยันชัยพรนะฮะ แล้วก็บรรยายเสร็จก็นั่งทานข้าวกับอาจารย์ชัยยันแล้วก็เดินดูหนังสือนิดหน่อยแล้วก็แวะไปหาหมอนะฮะที่โรงพยาบาลหัวเฉียวแล้วเข้ามาที่คณะนะฮะเพราะผมมีประชุมตอน 4 โมงเย็นนะครับ ก็พอขับรถเข้ามาก็ จอดรถนะฮะแล้วผมก็เก็บของในรถสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ลงจากรถ ก็พอดีเจออาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ยท่านจอดรถข้างหลังผมนะครับก็พอลงจากรถก็หันไปคุยกับอาจารย์ท่านนั้นนะฮะแล้วก็คุยอยู่เนี่ยอาจารย์ท่านก็มองไปที่ข้างหลังผมนะฮะเหมือนกับมีคนเดินมาข้างหลังครับผมก็ยังไม่ทันอะไรฮะก็รู้สึกว่า โดนของกระแทกที่ด้านกกหูด้านขวานะฮะหลายครั้งนะฮะแล้วผมก็ล้มแล้วก็เซไปนะฮะแล้วก็อาจารย์ท่านนั้นก็เลยมากันคนที่ชกผมนี่ออกไปนะฮะ แล้วก็พออาจารย์มากันข้างหน้าผมก็อยู่ข้างหลังนะฮะก็ในขณะที่ผมกำลังยืนอยู่เนี่ยนะฮะแว่นก็ตกลงไปแล้วนะฮะมันก็มองอะไรไม่ถนัดก็มีอีกคนนึงเนี่ยวิ่งออกมาจากทางบริเวณคอมมอนนะฮะแล้วก็มาชกซ้ำอีกหลายครั้งเหมือนกันแล้วผมก็ล้มไป นะฮะแล้วเขาก็พอชกเสร็จปุ๊บเขาก็สองคนเขาก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปนะฮะ ผมได้ยินเขาพูดว่าประมาณว่ามารอผมตั้งแต่เช้าแล้วนะครับที่ผมได้ยินนะฮะส่วนอันอื่นก็ไม่ได้ยินแต่ว่าอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าตอนก่อนไปเขาก็บอกประมาณว่า เดี๋ยวดูจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคงทราบเองว่าเขาเป็นใคร นะครับอันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
อาจารย์สันนิษฐานว่าน่าจะมีสาเหตุจากเรื่องอะไรคะ
ก็คงมีเรื่องเดียวฮะเพราะว่าชีวิตผมมันก็ไม่เคยมีอะไรเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะฮะมันก็เกิดเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ก็มันคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบทบาทของทางคณะนิติราษฎร์นะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรโดยเฉพาะเนี่ยคงไม่ทราบได้นะแต่ว่าก็คงเป็นเรื่องกิจกรรมในทางวิชาการที่เราทำไปนะฮะก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับ บางกลุ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีไปรษณียบัตรมีจดหมายนะครับเขียนมาด่าทอก็มีมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็เงียบไป แล้วก็ทางแม่บ้านเองเนี่ยก็เคยบอกผมบอกว่ามีคนมาถามหาผมนะฮะต้องถามทางแม่บ้านนะฮะบอกว่าช่วงที่มีคนมาเผาหุ่นเนี่ยนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็เผาหุ่นผมที่หน้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะก็มีคนเหมือนกับว่า มาถามหาผมนะฮะจากแม่บ้านนะครับ ทีนี้เวลาที่เข้ามาทำงานที่เนี่ยมันก็ไม่ได้มาเป็นเวลาเพราะว่าบางทีผมก็ไปสอนที่รังสิตนะครับบางทีก็มีงานบรรยายข้างนอกแบบอย่างวันนี้นะฮะเขาคงไม่ทราบแน่ว่าผมจะมาวันไหนนะฮะเขาคงมานั่งรออยู่คงเป็นอย่างนั้นนะครับ ในแง่ของการทำงานทางวิชาการเนี่ยนะครับก็คงทำต่อไปนะครับเพราะผมถือว่าที่ผมทำไปนั้นเนี่ยนะครับทำไปบนหลักการที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ เป็นเรื่องที่วางอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะฮะที่เสนอไปทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่เสนอให้สาธารณะได้ตรึกตรองนะฮะผมบอกอยู่เสมอว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเราก็โต้แย้งแล้วก็ถกเถียงกับเราด้วยเหตุด้วยผลนะฮะทีนี้ผมคิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับคือผมเข้าใจมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เข้าใจนะฮะ ท่านจำได้ใช่ไหมว่ามีคนโทรเข้าไปในรายการของคุณวีระธีรพัฒน์ที่บอกว่าจะจับพวกนิติราษฎร์ตัดคอนะฮะ ให้หมดเขาคุณวีระก็ถามว่าจะไปตัดคอเขารู้ไหมเขาเสนอเรื่องอะไรนะฮะคนที่จะตัดคอก็ยังไม่รู้รู้แต่ว่าเรื่อง112แต่ไม่รู้รายละเอียดไม่ทราบอะไรเลยนะนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะ เรื่องการข่มขู่อะไรก็มีอยู่บ้างมีอาจารย์ธีระเคยเล่าให้ผมฟังนะฮะว่าที่ลำปางเนี่ยก็มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วเจอนักศึกษาธรรมศาสตร์ก็ บอกนักศึกษาธรรมศาสตร์ว่าฝากไปบอกวรเจตน์กับนิติราษฎร์ด้วยว่ามาลำปางเมื่อไหร่จะไปยิงอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ผมเรียนว่าเรื่องที่ทำไปทั้งหมดมันก็ไปบนพื้นฐานของวิชาการผมไม่มีอำนาจอะไรนะครับในทางการเมืองแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองนะฮะไม่มีมวลชนนะฮะก็แค่สอนหนังสือไปแล้วก็แสดงความคิดออกไปในทางสังคมกับเพื่อนๆอีก 6-7 คนเนี่ยนะครับที่เราเห็นมีความเห็นตรงกันแล้วก็เป็นเรื่องที่สังคมก็พิจารณาไตร่ตรองนะฮะถ้าไม่เห็นด้วยกับเรามันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าเห็นด้วยกับเรานะครับก็จะช่วยกันผลักให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะฮะก็เป็นอย่างนี้ทุกอย่างก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะแล้วผมยืนยันนะฮะเป็นครั้งที่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับว่าผมไม่เคยมีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะกับการที่ทำทุกอย่าง นะฮะก็เป็นอย่างนี้ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติธรรมดาเนี่ยท่านก็เห็นอยู่นะฮะก็มาสอนหนังสือแล้วก็กลับบ้านนะฮะก็ไปบรรยายมาสอนหนังสือก็กลับบ้านชีวิตก็เป็นแบบนี้บางทีก็มาที่ท่าพระจันทร์บ้างบางวันก็ไปที่รังสิตนะครับก็เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าถามว่าสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยผมคงจะบอกกับท่านได้ว่าคงจะมาจากสาเหตุเดียวไม่มีสาเหตุอื่นเพราะว่าผมไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งบาดหมางกับใครนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ในชีวิตของผมนะครับ ก็คงเป็นสาเหตุเรื่องบทบาทของผมนะฮะบทบาทของนิติราษฎร์นะครับในช่วงที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นนะครับ
ตรวจร่างกายแล้วแพทย์ให้ความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็มีบวมนะฮะพอดีผมไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยช่วงนี้นะฮะมีอาการมีเป็นทอนซิลอักเสบแล้วก็ไม่สบายอยู่ ก็มีอาการบวมฟกช้ำนะครับแล้ว ก็มีการตรวจ เรื่องหูนะฮะเรื่องการรับฟังก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าตอนที่ถูกทำร้ายก็มีเลือดออกตรงเลือดเหมือนเป็นเลือดกำเดาไหลออกมาแล้วก็มีแผลในจมูกนิดหน่อยนะครับเป็นแบบนั้นแล้วก็อาจจะมีมึนๆอยู่บ้างนะฮะครับผมคิดว่าคนที่สนับสนุนผมอย่างน้อยก็คงจะต้องมีสติมีเหตุมีผล คงจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้บานปลายไปนะฮะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับผมคิดอย่างนั้นนะฮะแล้วผมคิดว่า สังคมเราเนี่ยก็ต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ต้องฟังกันนะฮะผมพูดเนี่ยนะฮะคือที่น่าเศร้าคือผมเนี่ยเปิดใจพูดนะแต่หลายคนเนี่ยปิดหูไม่ฟัง นะพอไม่ฟังมันก็จะเกิดความไม่เข้าใจแบบนี้คือผมจะว่าคนที่ทำร้ายผมยังไม่รู้จักผมเลยไม่รู้เลยผมเป็นคนอุปนิสัยยังไงเป็นคนยังไงถูกไหมฮะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าเขาสามารถทำร้ายผมได้แปลว่ามันจะต้องเกิดอะไรผิดปกติขึ้นแน่ๆนะครับในเรื่องของการสื่อสารไม่ว่าจากฝ่ายไหนก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยผมเรียนไปทางสื่อมวลชนนะครับว่า ประเด็นที่เรานำเสนอหลายเรื่องเป็นประเด็นที่มันละเอียดอ่อนนะครับแล้วเวลานำเสนอเนี่ยขอให้นำเสนอแบบที่มัน เป็นหลักเป็นการนะฮะให้มันถูกต้องตามที่ได้พูดไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแบบนี้อาจจะไม่เกิดกับผมแต่อาจจะเกิดกับคนอื่นอีกนะครับ